ขอทุกท่านนะครับค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าจากจมูกสู่ท้องน้อย และหายใจออกจากท้องน้อยสู่จมูก หายใจเข้าจากจมูกสู่ท้องน้อย หายใจออกจากท้องน้อยสู่จมูก กำหนดเจตจำนงของท่านนะครับ พลังงานใด ไม่มีความจำเป็นสำหรับข้าพเจ้าแล้ว ขอให้ไหลลงสู่ผืนโลก ผ่านฝ่าเท้าทั้งสองของข้าพเจ้า รู้สึกถึงพลังงานนะครับที่ค่อยๆไหลลงสู่ผืนโลก ผ่านฝ่าเท้าทั้งสองของท่าน และเบื้องหน้าของพวกเราทุกคน คือพระแม่ตาราขาว ขอทุกท่าน ทำความเคารพด้วยความนอบน้อม และมอบความรัก ให้แก่พระองค์ และพระองค์ได้ประทานพร เป็นแสงสว่าง ค่อยๆนำแสงนั้น มาสแกนตั้งแต่ศีรษะไล่ลงมา พลังงานใดที่ไม่สอดคล้องต่อความรักความเมตตา ไม่สอดคล้องต่อสัจจะความจริง และไม่สอดคล้องต่อแสงสว่างจากเบื้องสูง จะค่อยๆสลาย ละลายลงสู่ผืนโลกทันที ขอทุกท่านอยู่กับลมหายใจ อยู่กับการสแกนร่างกายของท่าน ลองดูครับว่ามีส่วนใด ที่รู้สึกหนักแน่นและตึงบ้าง ค่อยๆนำแสง เข้าไปนะครับสลายความหนักความแน่นทั้งหลายเหล่านั้น ค่อยๆสแกนนะครับ สำรวจดูร่างกายของเรา ส่วนใดของร่างกายครับมีความรู้สึกหนักแน่นและตึงอยู่บ้าง ค่อยๆให้แสงแห่งพระแม่ตาราขาว ความสั่นสะเทือนแห่งมนตรานี้เข้าไปสลายความแน่นทั้งหลายเหล่านั้น บอกกับตัวเองครับว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป อย่างน้อย 30 นาที ข้าพเจ้า จะอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งซึ่งหน้า จะไม่กังวลใจไปกับอนาคต และจะไม่ให้อดีตเข้ามา ตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งซึ่งหน้า อยู่กับเสียงที่กำลังได้รับฟัง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจลึกรู้ หายใจตื้นรู้ หายใจเข้ารับรู้ทุกส่วนของร่างกาย หายใจออกยิ้มให้กับทุกส่วนของร่างกาย ค่อยๆนำความรู้สึกไปไว้ที่หัวใจ นึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักมากที่สุด รู้สึกถึงความรักที่มีให้แก่กัน ค่อยๆความรักนั้นแผ่ขยายไปทั่วทุกอนูเซลล์ในร่างกายของท่าน กำหนดเจตจำนงของท่านขอเชื่อมต่อกับจักรวาล ที่สูงส่งที่สุด ดีที่สุด และสว่างที่สุด มอบความรัก คำซาบซึ้งขอบคุณให้แก่จักรวาล และขอจักรวาลส่งพลังที่จำเป็นมาอย่างตัวเราในค่ำคืนนี้ รู้สึกถึงพลังงานที่ค่อยลงมาอย่างกระหม่อมของท่าน ลงสู่ แกนไขสันหลัง สู่แขนทั้งสอง สู่กระดูกเชิงกราน สู่ขาทั้งสอง และสู่พื้นโลก กำหนดเจตจำนงของท่านขอเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี ผืนโลกใบนี้ และโลกธาตุ รู้สึกถึงพลังงาน ที่เชื่อมต่อ กับพระแม่ธรณี ผืนโลก และโลกธาตุ ที่เป็นแสงสว่าง มอบความรัก คำซาบซึ้งขอบคุณ ให้แก่ผืนโลก ให้แก่พระแม่ธรณี และให้แก่โลกธาตุทั้งหลาย และขอพลังงาน จากผืนโลกจากพระแม่ธรณี และจากโลกธาตุส่งขึ้นมา อย่างตัวเรา รู้สึกถึงพลังงานของโลกที่ส่งขึ้นมา จากฝ่าเท้าสู่ขาทั้งสอง สู่กระดูกเชิงกราน สู่ไขสันหลัง สู่แขนทั้งสอง สู่กระหม่อม และส่งขึ้นไปยังจักรวาล ณ บัดนี้ พลังงานของโลก ตัวของท่าน และจักรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียว เป็นพลังที่สว่าง สะอาด สงบ และสมดุล ค่อยๆ แผ่กระจาย พลังงานของท่าน ไปทั่วทุกอนูเซลล์ ลิ้นแตะเพดานด้านบน นิ้วโป้งและนิ้วกลางประสานกัน ณ จุดที่นิ้วโป้งและนิ้วกลางประสานกัน ทางฝ่ามือด้านซ้ายบังเกิดแสงสีทอง และนิ้วโป้งและนิ้วกลางที่ประสานกันทางด้านขวา กำเนิดเป็นแสงสีน้ำเงิน และตาที่สามของท่าน บังเกิดเป็นแสงสีชมพู ค่อยๆให้แสงสีชมพู เคลื่อน ไปยังฝ่ามือด้านซ้าย ค่อยๆให้แสงสีทอง เคลื่อนไปยังฝ่ามือด้านขวา ค่อยๆให้แสงสีน้ำเงิน เคลื่อนไปสู่ตาที่สาม ค่อยๆให้แสงสีน้ำเงิน เคลื่อน ไปสู่ฝ่ามือด้านซ้าย ค่อยๆให้แสงสีชมพู เคลื่อนไปสู่ฝ่ามือด้านขวา ค่อยๆแสงสีทอง เคลื่อนไปสู่ดวงตาที่สาม ค่อยๆแสงสีทองเคลื่อน ไปสู่มือด้านซ้าย ค่อยๆแสงสีน้ำเงิน เคลื่อนไปสู่มือด้านขวา แล้วก็ค่อยให้แสงสีชมพูเคลื่อนไปสู่ดวงตาที่3ทั้ง3จุด ส่งแสงมายังกึ่งกลางของสามเหลี่ยมณจุดกึ่งกลางนั้น คือดวงอาทิตย์สีขาว ในวันนี้กึ่งกลางของสามเหลี่ยม คือกายรุ้ง ของคุรุรินโปเช หรือคุรุปัทมสมภพ ค่อยๆให้กายสีรุ้งของท่าน แผ่ขยายไปทั่วทุกนูเซลล์ในร่างกายของเรา ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความทุกข์ทั้งหลาย จะสลายหายไป เมื่อต้องลำแสงสีรุ้งนี้ และขอทุกท่านประสานตัวเอง เป็นหนึ่งเดียวกับคุรุรินโปเช เห็นตัวเอง อยู่กึ่งกลางสามเหลี่ยม นั่งสมาธิ มีกายสีรุ้ง อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ และเห็นการเดินทางของแสงสี ในสามเหลี่ยม การเคลื่อนของแสง สีทองเคลื่อนไปทางขวา สีน้ำเงินเคลื่อนขึ้นบน สีชมพูเคลื่อนลงสู่ล่าง และหมุนเวียน ในสามเหลี่ยมนี้ สิ่งใดติดขัดในพลังงานตัวของท่าน พลังงานของครุรินโปเช พลังงานสีรุ้ง การเคลื่อนไหวของสามเหลี่ยม จะปลดปล่อยพันธนาการทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งใดที่ไม่สามารถก้าวข้ามได้ ขอให้ก้าวข้าม ลองพิจารณาว่าทั้งหลายทั้งมวล เรา ต้องเรียนรู้สิ่งใด ฟื้นความจำกลับขึ้นมา ว่าชีวิตนี้เป็นเพียงสมมุติ และในอีกไม่นานเราจะต้องจากร่างนี้ไป เราจะต้องจากสถานะ ที่มีอยู่ในวันนี้ไป สิ่งใดที่เรายังให้อภัยไม่ได้ เราจะนำติดตัวไปด้วยนั่นหรือ หรือเราเลือกที่จะเรียนรู้และให้อภัยณปัจจุบัน ไม่ต้องมีชาติหน้า ไม่ต้องมีอดีตชาติ มีเพียงปัจจุบัน เราเรียนรู้และแก้ไขทุกสิ่งในปัจจุบัน ค่อยๆแผ่แสงสีรุ้งนี้ออกไป ให้ครอบคลุม ทุกคนในที่อยู่อาศัยของท่าน ครอบคลุมทุกคนในจังหวัดของท่าน ในประเทศนี้ โลกใบนี้ และแผ่ออกไปโดยไม่มีประมาณ ไปยังจักรวาลอันกว้างไกล และขอกายรุ้ง แห่งครุรินโปเชนี้ สถิตกึ่งกลางกายของพวกเรา ตลอดไป ค่อยๆประสานมือทั้งสองที่หัวใจของท่าน และอวยพรให้กับตนเองในค่ำคืนนี้ อวยพร ให้กับปวงชนชาวไทย อวยพร ให้กับเพื่อนร่วมโลกทุกคน อวยพร ให้กับเพื่อน ร่วมสังสารวัฏทั้งหลาย เราอาจจะเรียนรู้เพื่อจะออกจากสังสารวัฏนี้ในวันหนึ่ง แต่ในวันนี้ ในขณะที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ เราขอเป็นผู้ใช้ ความรักความเมตตา ความกรุณา มุทิตาจิต และอุเบกขา เป็นพลัง เป็นแก่นแกน ในการดำเนินชีวิต ขอแสงสว่าง จงมี จงนำทาง ให้แก่ทุกจิต และวิญญาณ สาธุ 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 หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หายใจลึกรู้ หายใจตื้นรู้ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ จึงค่อยๆนำความรู้สึกกลับมา เมื่อพร้อมจึงค่อยๆลืมตาครับ